วันนี้เมนูมื้อเย็นนะคะพ่อบ้านอยากกิน ผัดผัก กับผัดกะเพรานะคะ ผัดผักวันนี้เราจะเป็นผัดผัก หมูสับนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูสับนะคะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วันนี้ผัดผักใช้เป็นข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ กับดอกกระหล่ำนะคะ สองอย่าง เราก็จะมาเตรียมผักล้างผักหั่นผักกันก่อนนะคะ วันนี้ดอกกระหล่ำดอกขาวสวยมาก หั่นผักล้างผักกันก่อนนะคะ มื้อเย็นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะกินกันง่ายๆแบบนี้นะคะ วัตถุดิบก็หาได้ทั่วไปตามท้องตลาด วันนี้ก็ใช้งบไปประมาณ40 บาท เพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างเราก็มีแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาเด็ดใบกะเพรา ใบกะเพราใบใหญ่มาก เราใส่หมดกำเลยนะคะ ใบกะเพรา ก็เด็ดไปเรื่อยๆจนหมดกำอันนี้เราก็มาเตรียม ตำพริก เพื่อผัดกะเพรานะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกนะคะ เราจะเน้นค่อนข้างเผ็ดนิดนึงนะคะแล้วเราก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตำไม่ต้องแหลกมากนะคะ ถ้าแหลกมากแล้วมันก็จะดูไม่น่ากินนะคะ จะเละไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแหลกมาก แล้วก็เตรียมตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักใส่ชามเราไว้นะคะ <coughs> ขอโทษกับเสียงอะไร อันนี้เราก็มาตั้งกระทะ ผัดผักก่อนนะคะ เราจะผัดผักก่อน เจียวกระเทียมไม่หอมแล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ ผัดผัดผัดไปจนหมูสุก พอหมูสุกได้ที่เราก็หรี่ไฟนิดนึงกันกระเทียมไหม้นะคะ แล้วเราก็ใส่ผักลงไป ผัดผัดให้เข้ากัน ผักตัวนี้สองอย่างนี้ค่อนข้างสุกยากเราใช้เวลาผัดนานนะคะ ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆนี่เราก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ผัดต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ผัดเพื่อให้ผักมีความนุ่มลงนะคะ ไม่แข็งนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆเด็กๆทานได้ค่ะ เราก็หยอดน้ำไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ ผัดไปเรื่อยให้น้ำเดือด สีสันน่ากิน ผัดต่อไปผัดต่อไป พอได้ที่เราก็ตักใส่จานเลยค่ะ ยังไงฟันโฉๆเลย น่ากินไหมคะต่อไปเรามาทำผัดกะเพรา ผัดกะเพราเราใช้ไฟแรงหน่อยนะคะ แล้วเราก็ผัดผัดผัดแล้วเราก็หรี่ไฟนิดนึงนะคะ เพื่อเราที่จะเอาหมูใส่ลงไปนะคะ ใช้ปลาหมูบัดให้หมูบดประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ทำการลวนหมูกับพริก ที่เราตำไว้นะคะ ให้มันสุก พอสุกแล้วเราก็เดี๋ยวจะเตรียมใส่เครื่องปรุงนะคะ จะใส่เป็นรสดี ผัดกะเพรานี้ได้สูตรมาจากคุณพ่อเลยนะคะ รับรองอร่อยเด็ด ซอสหอย ผัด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  แล้วตามด้วย อันนี้เราก็ตัดมาให้มันสั้นลงนะคะ เราก็ใส่ <coughs> ขอโทษที่ไอค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อ เพิ่มสีสันให้กับผัดกะเพรานะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราที่เราเด็ดไปจนหมดนะคะ แล้วก็ผัด สีสันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่ผัด แห้งหรือว่าน้ำเยอะจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัก ใส่จาน อันโฉเลย นี่